เตรียมสมุดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เขมมีคำวิเศษในภาษาเกาหลีมาฝากเยอะมาก เธอต้องใช้ในการแต่งประโยคแล้วก็ในการพูดด้วย พร้อมแล้วปะ เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับ KHEM KOREA นะคะ 여러분 안녕하세요 KHEM KOREA입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ ทุกคนค่ะคลิปนี้เข็มมีคำวิเศษที่ใช้ในการแต่งประโยคเยอะมากมาฝาก แล้วมีเรียงมาให้แบบทั้งการใช้งานต้องเจอบ่อย ในข้อสอบก็มีในการพูดก็มีนะคะ ดังนั้นเตรียมสมุดด่วนๆอ่ะคำแรกนะคะ เห็นอยู่เลยนะ เมอู เมอู มันเป็นสระแอใช่ป่ะ แต่ชาวเกาหลีมักจะออกเสียงสระแอเป็นสระเอ เมอู แบบนี้นะคะ เป็นเมอู แปลว่ามาก ทีนี้คำว่ามากในภาษาเกาหลีเนี่ย มันมีหลายคำเนาะ มันมีหลายคำ ดังนั้นทุกคนสามารถสลับใช้กันได้ มาก ทีนี้ เช่น 이 음식은 매우 매워요 เห็นไหม 매우 อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหน้าคำว่า 매워요 นั่นแปลว่า 매우 มาทำหน้าที่ขยาย 이 แปลว่านี้ 음식 คืออาหาร 은 เป็นอะไรนะ คำชี้ใช่ไหม 매우 매워요 ช้า เผ็ดมากๆ อาหารชนิดนี้ อาหารอันนี้เนี่ยนะ เผ็ดมากเลย แบบนี้นะคะ เมอูมาทำหน้าที่ขยาย เมวอโย ให้มีความเผ็ดมากขึ้นนั่นเอง อืม ถัดมา มานี มานีก็แปลว่ามาก ได้เช่นเดียวกันค่ะ 책을 많이 읽어요 ดูคำว่า มานี อยู่ข้างหน้าคำว่า 읽어요 ปกติถ้าเราบอกว่า 책 หนังสือ 읽어요 อ่าน อ่านหนังสือก็คือจบใช่ไหม เราบอกว่า เออ เนี่ย ฉันอ่านหนังสือเสร็จเลย แต่ถ้าสมมติเราบอกว่า 많이 읽어요 จะให้ความหมายว่า อ่านจำนวนเยอะ อ่านปริมาณมาก อ่านหนังสือเยอะมาก แบบนี้นะคะ 책을 많이 읽어요 อ่านหนังสือเยอะมาก โชกุมล่ะ โชกุมแปลว่านิดนิดหน่อยหน่อย นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมาก เออ เช่น โชกุมทอจูเซโอ อันนี้มีคำวิเศษซ้อนคำวิเศษนะ ดูนะ โชกุมทอ เวลาเราบอกว่า โชกุม นิดหน่อย ทอ อีก จูเซโอ ใช่ไหม สมมุติเราบอกว่า ทอ จูเซโอ แปลว่า ขออีก แบบนี้ดูไหม อืม ขออีกค่ะ ขออีก กรุณาให้อีก แบบนี้ แต่ถ้าเราเอาโชกุมเข้ามาเพื่อขยายคำทั้งก้อนนี้นะ จะกลายเป็นขอเพิ่มอีกนิดนึง อืม ไอ้ที่ขออีกเนี่ย เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม แบบนี้นะคะ โชกุมทอจูเซโอ โชกุมทอจูเซโอ ถัดมา ชาจู อันนี้พูดถึงเวลาแล้ว นี่เราพูดถึงปริมาณหมดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึง เวลา ระยะเวลา เออ ความถี่ แบบนี้ ชาจู แปลว่าบ่อยๆ นี่นะ บ่อยๆ เช่น 자 이거 보세요. 자주 만나고 싶어요. 자주 แปลว่าบ่อยๆ ทีนี้ 자주 만나다 แปลว่าพบเจอ 고 싶어요 แปลว่าอยากหรือต้องการ อยากเจอบ่อยๆ 자주อยู่หน้าสุดเลย แปลว่าเราอยากทำสิ่งนั้นบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น 자주 만나고 싶어요 자주 만나고 싶어요 หรืออาจจะเป็นคำง่ายๆก็ได้นะคะ เช่น 자주 먹어요 ก็ได้ กินบ่อย เออ 먹어요 กินบ่อย มีอะไรอีก 자주 가요 เราไปบ่อยนะ แบบนี้ก็ได้ อืม ไปบ่อย ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมเอาวางข้างหน้าคำกริยาได้เลย คำถัดมาค่ะ คากึม คากึม แปลว่ามีบ้าง บางครั้ง มีบ้าง ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะคะ บางครั้ง คากึม ยองฮวา 보러 가요 가끔 영화 보러 가요 가끔 แปลว่าบ้างใช่ไหมคะ ยองฮวา หนังหรือภาพยนตร์ 보러 가요 คำว่ารอคำนี้นี่นะ รอ가요 เป็นไวยากรณ์แปลว่าไปเพื่อทำอะไรบางอย่าง ไปเพื่อทำอะไรบางอย่างใช่ปะ ไปเพื่อดูหนังบางบางครั้ง สมมติว่าถามว่า เอ้า แกไปที่นั่นทำไมอ่ะ ทำไมไป ไปดูที่นั่นบ่อยไหม แบบนี้ก็บอก อืม ก็ไปบ้างนะคะ ไปเพื่อดูหนังแหละ ไม่ได้ไปกินข้าวไปอะไร ไปดูหนังอย่างเดียวไปบ้าง 가끔 영화 보러 가요 คำถัดมาค่ะ 항상 항상 แปลว่าเสมอเสมอ ตลอดตลอด นิดนิรันดร์เป็นแบบนี้ ประจำแบบนี้นะคะ 항상 건강하세요 항상 เสมอเสมอ ตลอดตลอด 건강하다 แปลว่าสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง อันนี้เอาไว้อวยพรได้นะคะ เพราะว่าทำไม ลงท้ายด้วยเซโย นั่นแปลว่าประโยคนี้พูดกับผู้อื่นใช่ปะ พูดกับคนอื่น พูดกับผู้ใหญ่ พูดกับคนที่มีอายุเยอะกว่า พูดกับคนอื่นนั่นเอง แบบขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรงเสมอๆนะคะ 항상 건강하세요 항상 건강하세요ถัดมา 절대 절대 แปลว่าโดยเด็ดขาด โดยเด็ดขาด เออ ทีนี้น้องเนี่ยจะมากับประโยคปฏิเสธ เขาเรียกว่าผู้จองหมุน ผู้จองแปลว่าปฏิเสธนะคะ เป็นรูปปฏิเสธ เดี๋ยวเขียนเขียนอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ เขียนเขียนอย่างนี้ดีกว่า เป็นรูปปฏิเสธ เป็นแง่ลบ เออ เช่น ฉันไม่ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ใช่ แบบนี้นะคะ ปฏิเสธเนาะ เช่น 절대 잊지 않을게요 절대 แปลว่าไม่โดยเด็ดขาด มาขยายตรงนี้ เออ 잊다 คำนี้แปลว่าลืมค่ะ แบบลืมไปแล้ว ลืมเลย แบบนี้ 지 않다 แปลว่าไม่ 을게요 แปลว่าจะ จะไม่ลืมโดยเด็ดขาด ถ้าเราบอกว่าเราจะไม่ลืมเนี่ย มันก็อาจจะดูแบบ ก็เออ ก็คงจะไม่ลืมละมั้งนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ใส่ 절대 เข้าไป มันจะมีความแบบ ไม่จ้ะ หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ คนอย่างฉันไม่ลืมแน่นอน แบบนี้ มันจะมีความแบบว่าชัดเจนมากขึ้นของประโยคนะคะ 절대 잊지 않을게요 절대 잊지 않을게요 เออ ถัดไปสิ 빨리 빨리 คืออะไรนะ คุณที่ใช้บ่อยมากเลยอะ 빨리 빨리 ใช่ไหม เออ เร็วเร็ว เร็ว ทีนี้ 빨리 끝내세요 อันนี้บอกคนอื่นเหมือนกัน เพราะลงท้ายแบบยกย่อง 끝내다 แปลว่าทำให้จบ ทำให้เสร็จ ทำให้มันจบๆไปนะคะ 빨리 คือเร็วๆ บอกเพื่อนแบบ เฮ้ย มันเที่ยงแล้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เร็วๆ รีบทำนะคะ 빨리 끝내세요 빨리 끝내세요 อันนี้ออกเสียงว่า끝นะ 끝 เออ มันมีกฎการออกเสียงขึ้นมา ออกเสียงเป็น 끝내세요 นะคะ ดังนั้นเอา 빨리 ใส่ข้างหน้าขยายจบเลย ถ้าเอิ่มอันนี้ตรงข้ามกัน 자 이거 천천히 แปลว่าอะไรนะ ช้าๆ เออ ค่อยๆ นะคะ เบาๆ ถ้าเป็นคนไทยจะเป็นไง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คนเกาหลีก็จะเร็วๆ เร็วๆ วัฒนธรรมต่างกันนะคะ 천천히 말해주세요 천천히 ช้าๆ 말해 พูด 주세요 กรุณา กรุณาพูดช้าๆ บางทีเราไปบอกคนเกาหลีว่า พี่พูดช้าๆหน่อยได้ป่ะนะคะ <laughs> เขาก็จะบอกว่าจะจะเราจะโดนหยุ่มนะ ก็แบบธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้น เขาพูดเหมือนเร็ว แต่เมื่อไหร่ที่เราฟังแล้วจับใจความได้ แล้วก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เออ มันฟังเร็วๆก็รู้เรื่องเนาะ แบบนี้นะคะ ต้องใช้ฝึกหน่อย 천천히 말해주세요 천천히 말해주세요 หรือถ้าจะให้เป็นสุภาพมากก็จะเป็น 말 씀 해 ก็ได้ 말씀해주세요 อันนี้ก็จะสุสุภาพและยกย่องขึ้นอีกนะคะ สมมุติอยากจะบอกใครว่าแบบ เอ้ยพี่ช้าๆหน่อย 천천히 천천히 말씀해주세요 กรุณาพูดช้าๆหน่อยค่ะ ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้จะเป็นแบบธรรมดา อันนี้จะยกย่องมากขึ้นนะคะ ถัดมา คาชิ คาชิ แปลว่าด้วยกัน ด้วยกัน ทีนี้ตัวนี้ออกเสียงแบบนี้ ชิ ชิ เออ คาชิ มันเกิดจากการเชื่อมเสียง ถามว่าการเชื่อมเสียงต้องเรียนไหมเรียนเห็นไหม มันสำคัญเห็นไหม หน้าตาอันเนี้ยใช้บ่อยมาก พูดไปอย่างนึงเขียนไปอย่างนึง เธอต้องใช้นะจ๊ะ เออ อ่ะ 같이 놀러 가요 놀러 러 가요 นะคะ เป็นไวยากรณ์แปลว่าไปเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เห็นไหม ไปเพื่อเล่นด้วยกัน 같이 놀러 가요 อาจจะเป็นการชวนกันได้ว่าแบบ เฮ้ยแก ไปเล่นกันไป ไปเล่นด้วยกันไหมนะคะ ไปเพื่อเล่นด้วยกันไหม อาจจะเป็นเที่ยวเล่นสนุกสนาน เล่นเกม ดูหนัง อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ <laughs> ที่มันไม่ใช่การเรียนอะเออ 같이 놀러 가요 같이 놀러 가요 혼자 혼자 แปลว่าคนเดียว คนเดียว ดูนะ 혼자 있지 마세요 혼자 있지 마세요 혼자 เอามาขยายประโยคนี้ เออ 있다 คำนี้แปลว่ามี แปลว่าอยู่ก็ได้นะคะ 지 마세요 แปลว่าอย่านะคะ ห้ามนะคะ ก็คือห้ามอยู่คนเดียวใช่ป่ะ ห้ามอยู่คนเดียวนะคะ อย่าอยู่คนเดียวนะคะ เอาฮุนจามาไว้ข้างหน้า ปุ๊บบอกได้เลย เสร็จนะคะ สมมติเราแบบไปอยู่รีสอร์ทแบบเนี้ย หนังฆาตกรรมมันชอบเป็นอย่างนี้เนาะ ไปอยู่รีสอร์ท ห่างไกลผู้คน มืด มีธรรมชาติอย่างเงี้ย เออ เราบอกลูกค้าว่า คุณลูกค้าอย่าอยู่คนเดียวนะคะ นะคะ เวลาไปข้างนอกไปกันกลุ่มนะคะ นะคะ 혼자 있지 마세요 혼자 있지 마세요 다음 อันถัดไปนะคะ 여기 เฮ้ย 여기 แปลว่าที่นี่ ตรงนี้ ที่นี่ตรงนี้ 여기서 기다리세요 여기 อยู่นี่นะ 여기 ในที่นี่ทำหน้าที่เป็นสถานที่ไปซะแล้วนะคะ สมมติเราบอก 여기 있어요 อยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้ ทีนี้ ซอตรงนี้เขียนวงไว้ให้นะ ซอตัวนี้ย่อมาจากคำว่า เอซอ เป็นการชี้สถานที่ที่เกิดอีเวนต์ขึ้นใช่ป่ะ 여기서 기다리세요 สมมติเราบอกใครสักคนว่า กรุณารอที่ตรงนี้นะคะ ใช้แบบนี้ได้เลยนะ 여기서 기다리세요 เห็นไหม กรุณารอที่ตรงนี้นะคะ ได้นะ ดังนั้นใช้ซอก็ได้ใช้ เอซอก็ได้ หรืออีกอันนึงนะที่เราใช้บ่อยเวลาเราบอกว่า ถ้าสมมติเรียกคนเกาหลีที่เราไม่รู้จัก เช่นเรียกพนักงาน เรียกเด็กเสิร์ฟ เรียกใครก็ตามที่เราไม่รู้จักเราใช้คำว่า 여기요 ได้นะ อันนี้จะสุภาพนะคะ 여기요 โทษนะคะทางนี้ค่ะ เขาก็จะมาหาเราได้เหมือนกัน อืม ถัดมา 저기 저기 แปลว่าที่โน่น ที่โน่น ที่โน้นนะคะ ที่โน่นนะคะ 저기 보세요 보세요 แปลว่าจงดูหรือกรุณาดูใช่ไหม 저기 เป็นการระบุตำแหน่งแล้วว่าตรงนู้นน่ะกรุณาดู หรือถ้าเราต้องการเรียกคนที่ไม่รู้จักใช้ 저기요 ได้เหมือนกัน 저기요 ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือสุภาพนะคะ ใช้ได้ ถัดมา 지금 เป็นการบอกระยะเวลาแหละ 지금 คือตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ณ ณ เวลานี้เลยนะ อืม 지금 가야 해요 지금 가야 해요 เห็นไหม 지금 แปลว่าตอนนี้ 가 แปลว่าไป 야 해요 แปลว่าต้อง ต้องไปตอนนี้เลยค่ะ 지금 가야 해요 ต้องไปตอนนี้เลย ถัดมา 나중에 แปลว่ารอบหน้า คราวหน้า โอกาสหน้า เข็มเขียนคราวหน้าแล้วกันเนาะ เออ ครั้งหน้าแบบนี้นะคะ หรือเราจะบอกว่าคราวหลัง บ้านเราเรียกครั้งหน้าหรือครั้งหลัง จริงๆได้ทั้งคู่เนาะ 나중에 다시 만나요 나중에 다시 만나요 แปลว่าอะไรคะ เจอกันอีกครั้งครั้งหน้า หรือคราวหน้าเจอกันอีกทีแล้วกันนะ เป็นการบอกช่วงระยะเวลาเห็นไหม ทาชิอีกครั้ง 만나요 เจอกันพบกัน แล้วก็ใส่นาจุงเงเข้าไป ครั้งหน้าเจอกันละกัน เออ นะคะ เจอจริงหรือเปล่า ไม่รู้ พูดไปก่อนว่าครั้งหน้าเจอกัน ถัดมา 먼저 먼저 แปลว่าก่อน เออ ทำก่อนเลยค่ะพี่ ไปก่อนเลยนะคะ 먼저 해 보세요 먼저 แปลว่าก่อนใช่ไหม 해 ก็คือทำ 보세요 แปลว่าลองดู 먼저 해 보세요 แปลว่าลองทำดูก่อนสิ เออ บอกใครบอกตัวเองป่ะ ไม่บอกคนอื่น เพราะว่าทำไมคะ ลงท้ายประโยคด้วย เซโย เป็นการยกย่อง ชาวเกาหลีจะไม่ยกย่องตัวเอง เขาจะใช้ในการยกย่องผู้อื่นเท่านั้นนะคะ ดังนั้น ถ้าลงท้ายด้วยเซโยแบบนี้สันนิษฐานไปเลยว่าพูดกับคนอื่นนั่นเอง อาจจะบอกว่า 먼저 가요 먼저 먼저 คำนี้เราใช้บ่อย 먼저 갈게요 먼저 갈게요 แปลว่าไปก่อนนะคะ ที่เราบอกบอกเพื่อนนะเวลาเลิกงาน 먼저 갈게요 ไปก่อนนะคะ แบบนี้ เออ คำนี้แหละ ใช้คำว่า 먼저 นั่นเองค่ะ บอกลำดับนะ ถัดมา 이미 แปลว่าแล้ว แล้วเลย แสดงความเป็นอดีตเลย 이미 알고 있었어요 อีมีแปลว่าแล้วใช่ไหม 알다 คำนี้แปลว่ารู้ แปลว่าทราบ ทีนี้เราบอกว่า 알고 있다 ใช่ไหม 고 있어요 คำนี้เป็นไวยากรณ์นะคะ รูปปัจจุบันแปลว่ากำลังทำบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม ทีนี้ไอ้รูปปัจจุบันเนี่ย มันผันเป็นอดีตอีกรอบหนึ่งว่าเนี่ยสิ่งนี้นะฉันรู้อยู่แล้วและกำลังรู้อยู่ตอนนี้ด้วย ก็คือฉันรู้เรื่องนี้มานานมากแล้ว อาจจะแบบแฟนซ่อนความลับอะไรเอาไว้แล้วเราบอกว่า <laughs> 이미 알고 있었어요 รู้อยู่นานแล้วค่ะ ฉันรู้ไปแล้ว ฉันทราบแล้ว แบบนี้นะคะ เออถัดมา 바로 바로 เนี่ยแปลว่าตรงไปก็ได้ แปลว่าทันทีทันใดก็ได้ แปลว่าเป๊ะก็ได้นะคะ ได้หลายความหมายแล้วแต่บริบท 바로 대답해 주세요 바로 ทีนี้ 대답해 แปลว่าตอบ ก็คือสมมติเราถามปุ๊บให้เขาตอบเลย คำนี้ออกเสียงว่า เพ เพ นะคะ เพ 대답해 주세요 กรุณาตอบคำถามในทันที มันจะมีเกมถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปุ๊บตอบเลยนะคะ 바로 대답해 주세요 นะคะ เอาเอา 바로 ขึ้นมาตรงนี้ แปลว่าเอามาขยายว่าให้เขาตอบในทันทีทันใดนั่นเอง ถัดมา 즉시 즉시 ทันที เดี๋ยวนั้นเลย เดี๋ยวนั้นเลยนะคะ อันเนี้ยคือคำมีความหมายเดียวคือทันทันทีเลย ณ วินาทีนั้นเลย 즉시 처리해 주세요 ในทันทีทันใด เห็นไหม 처리해 แปลว่าการจัดการ การจัดการแปลว่าทำให้เสร็จ ทำให้จบ ทำให้เลิก สมมุตินะว่าเราไปจัดงาน อะไรดี แต่งงาน อืม จัดงานแต่งงานแล้วก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น นี่ เออ <laughs> ตัวอย่างอะไรวะเนี่ย เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นที่งานนะคะ เราต้องการให้ทีมงานเนี่ยจัดการก็คือเคลียร์พื้นที่ให้เร็วที่สุด ล้างกวาดล้างออกไปให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออะไรก็ตาม ใช้คำว่า처리하다 เออ ก็คือไปเคลียร์ทางให้หมดนะ 즉시 처리해 주세요 กรุณาจัดการในทันทีทันใด ในด่วนเลยตอนนี้นะคะ ถัดมา 결국 แปลว่าในที่สุดหรือผลสุดท้าย อะไรอะ ผลสุดท้าย คำว่าสุดท้าย เขียนเขียนคำว่าสุดท้ายดีกว่าเนาะ สุดท้ายคำเดียวน่าจะเข้าใจ ในที่สุดท้าย ในท้ายที่สุดอะ เออ นั่นแหละคำนั้น 결국 อ่ะ 결국 포기했어요 โอโมโอโมโอโม นะคะ 결국 ในที่สุด ผลสุดท้ายแล้ว 포기했어요 포기하다 คำนี้นะคะ แปลว่าล้มเลิก ยกเลิก ไม่เอาแล้ว พอแล้วนะคะ อืม อาจจะทำไม่ไหว ทำไม่ได้ หรืออะไรก็ตาม เขาก็เลยล้มเลิกความตั้งใจ 결국 포기했어요 결국 포기했어요 ล้มเลิกความตั้งใจในท้ายที่สุดนั่นเอง ถัดมา 직접 직접 แปลว่าทำเอง ทำโดยตรง เออ โดยตรงก็ได้ อ่ะ 직접 확인해 보세요 직접 확인해 보세요 เห็นไหม 확인해 แปลว่าตรวจสอบเช็คนะคะ 보세요 กรุณาลองทำดูนะคะ กรุณาทำการตรวจสอบด้วยตนเอง สมมติเราจะขึ้นเครื่องเราเช็คไฟล์เราก็ต้องเช็คด้วยตัวเองใช่ไหมคะ 직접 확인해 보세요 เออ กรุณาตรวจสอบด้วยตนเอง คันจอบแปลว่าทางอ้อม แบบได้ยินคำนี้มาทางอ้อม อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า 자, 간접적으로 영향을 받았어요. 간접적으로 อันนี้มาคู่กันนะคะ อันนี้ อันนี้으로เนี่ยแปลว่าด้วยหรือโดย 영향แปลว่าผลกระทบ 받았어요คือได้รับ รับผลกระทบโดยอ้อม ทางอ้อมนั่นเอง ใช้으로เพื่อมันเป็นการขยายเชิง เชิงไวยากรณ์ว่าด้วยหรือโดยเห็นไหม ได้รับผลกระทบโดยทางอ้อมนั่นเองค่ะ ใช้แบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นจิกจอบเป็นจิกจอบจกโกรก็ได้เหมือนกัน 간접 영향을 받았어요ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะสวยขึ้น ถัดมา 계속แปลว่าเรื่อยๆ ทำต่อไป เข็มเขียนให้เรื่อยๆ ทำต่อไป 계속 공부해요 ตัวอย่างประโยคน่า น่ากลัวมาก 공부해요แปลว่าเรียนใช่ไหมคะ เรียนต่อไปเรื่อยๆ 계속 공부해요เรียนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุด อืม เหมือนที่เรากำลังทำตอนนี้นะคะ ทำดีแล้วนะ ถัดมา 드디어 드디어 ในที่สุด อือฮึ 드디어 해냈어요 해내다 คำนี้นะคะ แปลว่าทำจนเสร็จสิ้น ทำจนสำเร็จ ทำจนบรรลุตามวัตถุประสงค์นั่นเอง 드디어 해냈어요สมมติเราเจอเพื่อนเนาะแบบ โอ้โห นางพยายามมาตั้งหลายปีเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง ในที่สุดเนี่ยนะ เขาก็ทำได้สำเร็จแล้ว แบบนี้ค่ะ 해냈어요 갑자기 อันนี้ใช้บ่อย แปลว่า กระทันหัน อยู่ๆก็ เออ เช่น 갑자기 생각났어요ชื่อ 갑자기ขยายคำนี้นะ 생각났어요 생각นะคะ 생각났어요แปลว่าอะไร คิดออกขึ้นมา สมมติเราคุยกันเรื่องอะไรอยู่สักนี่แหละ แล้วมันช่วยกันนึก แล้วนึกไม่ออก แล้วก็เดินไปล้างจาน พอล้างจานปุ๊บคิดออกเลย โดยกระทันหัน อยู่ๆก็คิดออกนั่นเองค่ะ 갑자기 생각났어요หรือบางที 갑자기ถูกใช้ในกรณีคุยกับเพื่อนก็ได้ เช่น 갑자기แค่นั้นเลยก็ได้นะคะ อย่างเงี้ย 갑자기แบบนี้เลย สมมติเพื่อนบอกว่า โอ้ฉันอยากเจอเขา อย่างเงี้ย แล้วก็บอกอะไรอยู่ๆก็พูดขึ้นมาเป็นไรป่ะเนี่ย 갑자기ได้เลย ถัดมา 특히 특히แปลว่าโดยเฉพาะหรือเป็นพิเศษ เขียนยังไง โดยเฉพาะหรือเป็นพิเศษ ออกเสียงแบบนี้นะ 특히 특히 เออ เสียงมันโยงกัน 특히 자 특히 주말에 바빠요แล้วบอกว่าเพื่อนโทรมาถามว่าวันไหนว่าง แล้วบอกว่าโอ้ยยุ่งทุกวัน โดยเฉพาะนะ สุดสัปดาห์ฉันยุ่งมากเลย 특히 주말แปลว่าสุดสัปดาห์ สุดสัปดาห์คือเมื่อไหร่คะ เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม 바빠요คือยุ่ง ยุ่งมากเลย โดยเฉพาะตอนสุดสัปดาห์เนี่ย อื้อหือ ก็คือทำไม ไม่อยากเจอเพื่อน <laughs> อะไรวะ ถัดมา เทเชโร เทเชโรแปลว่าโดยรวมก็ได้ โดยจุดสำคัญก็ได้ โดยเฉพาะจุดสำคัญสำคัญก็ได้ โดยรวมก็ได้ โดยทั่วไปแล้วก็ได้นะคะ 자, 대체로 좋았어요. 대체로 좋았어요. สมมติเพื่อนมีงานโชว์ exhibition รูปภาพเนาะ แล้วแบบไปงานเพื่อน เพื่อนแบบเป็นไงบ้าง โอเคไหม งานสนุกไหม แล้วบอกว่า อืม 대체로 좋았어요. 좋았어요 ก็คือดีค่ะ ชอบค่ะ ใช่ไหม 대체로 โดยรวมแล้วดีนะคะ นั่นเอง เออ แล้วจะบอกไม่ดีได้หรอ เออ ถัดมา 주로 주로 แปลว่าส่วนใหญ่ เดี๋ยวนะ เขียนให้ ส่วนมาก ส่วนใหญ่ อืม 주로 혼자 있어요. Oh my gosh. เชียร์잠깐. 주로 혼자 있어요. 혼자 แปลว่าอะไรนะจำได้ไหม เออ แปลว่าคนเดียว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ ใช่ไหมคะ อยู่คนเดียวนั่นเอง เออ ส่วนใหญ่อยู่คนเดียวค่ะ 혼자 있어요. 주로 혼자 있어요. ใน ในหนึ่งเดือน สามสิบ วันเนี่ย อาจจะ อาจจะอยู่กับ อยู่กับเพื่อนบ้างประมาณ ห้า วัน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือ 주로 อยู่คนเดียวค่ะ ถัดมา โอฮิเรียว กลับ กลับเป็น กลับกันอีกด้านหนึ่ง อย่างนี้นะคะ โอฮิเรียว ชึบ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  ตรงนี้นะ คือกาโคมาวอเฮสซอย โอฮิเรียว กลับกลายเป็นว่า กลายเป็นว่า กลับเป็น คือกา เขา โคมาวอซอย โคมาวอเฮสซอย เขามาเป็นขอบคุณเรา สมมติเรามีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนเนี่ยกำลัง กำลังทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า อืม อาจจะไม่เหมาะกับเพื่อนเท่าไหร่ หรือว่าเพื่อนน่าจะ เพื่อนควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ เราก็เลยไปบอกเพื่อนว่า เฮ้ยแก อย่าทำแบบนี้นะ มันนู่นนี่นั่นนี่นั่น ด้วยความหวังดี เพราะว่าเรารักเพื่อนใช่ไหมคะ แต่เพื่อนก็บอกว่า เอ้ย ทำไมแกพูดอย่างนี้ นั่นนั่นนั่นนี่ เพราะเพื่อนต้องการจะทำสิ่งนั้นอยู่ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเวลาผ่านไป เพื่อนก็ได้มาขอบคุณเราว่า เออ ขอบคุณนะ ที่วันนั้นพูดแบบนั้นทำให้ได้จุดอะไรบางอย่าง เออ กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยมาขอบคุณเราแทนนะคะ เออ มันบางทีเราก็แบบมี มีคนเตือนเราก็ไม่ฟังใช่ป่ะ พอเวลาผ่านไปเราจึงได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาเตือนนั้นเป็นความหวังดีที่แท้จริง อ๋อแก โอฮิเรียว คือกาโคมาวอเฮสซอย 그죠? ถัดมา 도대체 แปลว่ายังไงกันแน่ อย่างไรกันแน่นะคะ แปลว่ากันแน่ อืม 도대체 왜 그래요? 도대체 อย่างไรกันแน่ 왜 คือทำไม 그래요 เป็นแบบนั้น เออ ทำไมเป็นแบบนั้นวะ กันแน่ ใช่ป่ะ ทำไมเป็นแบบนั้นกันแน่ 도대체 왜 그래요? หรือเราจะบอกว่า 도대체 뭐야 ก็ได้นะคะ มันคืออะไรกันแน่วะ 도대체 뭐야 อะไรกันวะ อะไรกันแน่วะ ได้ ได้เหมือนกัน 도대체 ยังไงกันแน่ 틀림없이 틀림없이 คำว่า 틀림 แปลว่าความผิดพลาด เออ ความไม่เหมือนความผิดพลาด 없이 แปลว่าอย่างไม่มี รวมกันเป็นอย่างไม่มีความผิดพลาดก็คืออะไรคะ ก็คือแม่น แม่นยำ นอนหนูหายไปไหน แม่นยำ ไม่ มีผิด เออ 틀림없이 기억해요. 틀림없이 อย่างไม่มีผิดพลาดเลย อย่างแม่นยำนะ 기억해요 จำได้ จำได้อย่างแม่นยำ จำได้เป๊ะมากนะคะ ถัดมา 거의 คำนี้ออกเสียงเป็น e นะ ออกเสียง e ก็ได้ถ้าถนัด 거의 แปลว่าเกือบ เกือบแล้วค่ะคุณพี่ เกือบ เกือบอะไรจ๊ะ เช่น 거의 끝났어요 거의 끝났어요 แปลว่าอะไร เกือบจะเสร็จแล้ว เกือบจะจบแล้วนะคะ เพื่อนถาม เมื่อไหร่จะเสร็จสักที ประชุมยังไม่เสร็จอีกเหรอ ทำไมนานจังวะ แล้วบอกว่า เอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว 거의 끝났어요 หรือจะใช้คำว่า 거의 도착해요 ก็ได้ 도착했어요 거의 도착했어요 มันไม่ได้แปลว่าถึงแล้วนะ แต่แปลว่าเกือบถึงแล้ว อีกนิดเดียวนะคะ เกือบถึงละ เอ่อ 거의 도착했어요 ก็ได้ ดังนั้นคำว่า 거의 ถ้าไปอยู่ข้างหน้าประโยค ก็คือเกือบแล้ว ยัง ยังไม่สมบูรณ์แบบประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ในคลิปนี้อย่าลืมนะว่าต้องจดและเอาไปลองแต่งประโยคด้วย ทำให้ทุกคนเก่งในการสร้างประโยคมากขึ้นนะคะ มีคำไหนที่ดูแล้วว่าเป็นอันใหม่เลยแบบไม่เคยรู้เลยอะ คอมเมนต์บอกเข็มหน่อยว่าคำนี้พี่หนูไม่เคยเจอมาก่อนเลย แบบนี้ คอมเมนต์บอกเข็มเลยนะคะ จะได้รู้ว่า เอ้ย เรา เราถึงระดับไหนแล้ว เออ เพราะว่ามันจะมีแบบบางเวลเวลระดับต้นเป็นอะไร เพราะว่าในคลิปนี้ที่เอามาฝากเป็นระดับต้นหมดเลย อืม เผื่อจะเอาระดับสูงมาฝากนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เข็มแล้วก็น้องๆแก๊งป้าเข็มจะทำคลิปน่ารักน่ารักต่อไปนะคะ 감사합니다. 안녕.